ซึ่งก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลการระบาด ตั้งแต่เริ่มฉีดวัคซีนหนึ่งปีที่ผ่านมา วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศทั่วโลก พบว่าวัคซีนสามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้ประมาณ สิบเก้าล้านแปดแสนคน ส่วนในประเทศไทยพบว่าสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึง สามแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อย คน และเมื่อมีการศึกษาวิจัยต่อตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าสามารถช่วยชีวิตคนไทยได้รวมแล้วกว่า สี่แสนเก้าหมื่น คน และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทางอ้อม ทั้งนี้อัตราการเสียชีวิตในแต่ละกลุ่มอายุไม่เท่ากัน คนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โอกาสเสียชีวิตมีถึงร้อยละสิบ แต่ในคนทุกกลุ่มวัยพบว่ามีโอกาสเสียชีวิตประมาณร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ซึ่งในช่วงที่ไม่มีวัคซีน ก็ต้องยอมรับว่าภูมิคุ้มกันหลังจากได้รับวัคซีนจะค่อยๆลดลงตามกาลเวลา จำเป็นจะต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้น สรุปวัคซีนมีประโยชน์รักษาชีวิตและภูมิคุ้มกัน ก็จะลดลงได้คล้ายกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ดังนั้นจะต้องมีการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นตามเวลาที่เหมาะสมนะคะ เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ในราวๆ สามถึงสี่ เดือนหลังจากที่รับวัคซีนเข็มก่อนหน้าไปนะคะ
ครับ
ก็ให้ไปฉีดวัคซีน